เสียงร้องที่แหบแห้งมาพร้อมกับเบสคู่ใจและขาไมค์ที่ลอยอยู่เหนือหัว นี่คือเอกลักษณ์ของศิลปินสุดเท่ที่ครั้งหนึ่งเคยได้สร้างวงดนตรีที่มีการเดินทางอันยาวนานมาถึง 40 ปี วันนี้ติดจอสตูดิโอจะขอพาทุกๆท่านย้อนกลับไปชมจุดเริ่มต้น ผลงานและจุดจบของหนึ่งในศิลปินตำนานผู้นี้กัน Lemmy Kilmister ไดนาโมแห่งวงการร็อกจากคณะมอเตอร์เฮด เอียน เฟรเซอร์ คิลมิสเตอร์ เกิดเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม ปีคริสต์ศักราช 1945 ณ เมืองสโต๊กออนเทรน สแตฟฟอร์ดเชียร์ ประเทศอังกฤษ เมื่อครั้งอายุ 3 เดือน คุณพ่อและคุณแม่ของเอียนก็ได้แยกทางกัน ก่อนที่ในเวลาต่อมา คุณแม่ของเขาจะแต่งงานใหม่อีกครั้งกับอดีตนักรักบี้ จอร์จ เอลวิลิช ซึ่งจอร์จเองก็ได้มีลูกติดเช่นกันถึง 2 คน เอียนได้ย้ายไปอาศัยอยู่กับคุณแม่และครอบครัวใหม่ของเธอที่เกาะแองเกอร์ซีที่ตั้งอยู่นอกชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศเวลส์ เขาได้เข้าศึกษาอยู่ที่โรงเรียนยอสโกไซโทมัสจอห์นส์และที่แห่งนี้เองครับที่ทำให้เอียนถูกเรียกชื่อว่าเลมมี่เป็นครั้งแรก
ตอนสมัยเด็ก ผมนี่ตัวเปิดประจำห้องอยู่นะ ผมมักจะเก็บค่าคุ้มครองจากเด็กคนอื่นๆ และเมื่อทำแบบนั้นนานๆเข้า เด็กที่ถูกผมไถเงินเป็นประจำ เวลามันเห็นผมเดินมา มันก็จะงึมงำงึมงำและพูดคำว่าเลมมี่เลมมี่
หลังจากนั้นเอียนก็แทนตัวเองด้วยชื่อเลมมี่มาโดยตลอด ชีวิตที่กำลังก้าวเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นของเลมมี่ เขาก็เริ่มสนใจในเรื่องของดนตรีและม้าครับ